มาสวัสดีครับอยู่กับเอลี่ไมครับ วันนี้ผมจะมา โพสต์ instagram โดยผ่านคอมพิวเตอร์ PC นั่นเองนะครับว่ามันโพสต์ยังไง นะ ปกติแล้วเนี่ย มันจะไม่มีปุ่มบวกนะสำหรับเวอร์ชัน แรกๆนะฮะแต่ปัจจุบันมีแล้วเดี๋ยวผมทำแยกคลิปให้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าโพสต์แบบ ดั้งเดิมก่อนแล้วกันถ้าใครยังไม่มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ใครยังไม่มีเครื่องหมายบวกตรงนี้นะอันนี้เป็นเวอร์ชันใหม่ของ Instagram นะแต่เวอร์ชันเก่ามันจะไม่มีเครื่องหมายบวกแบบนี้ นะครับ ปกติแล้วในโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายบวกอยู่แถวๆนี้ นะเครื่องหมายบวกมันจะอยู่แถวๆนี้ แต่พอมาอยู่ในคอมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถ โพสต์ได้นะเครื่องหมายบวกมันจะไม่มีให้ นะครับ ก็เราก็ทำการ คลิกตรงนี้ครับอ๋อเดี๋ยวก่อนอื่นบอกก่อนคอมผมเป็น Windows 10 ครับตัวนี้ ใช้ Google Chrome นะ Google Chrome นะครับ ใช้ Google แล้วก็ต่อไปครับเข้ามาที่ตรงนี้ครับจุด3จุดตรงมุมขวาบนนี้นะ จุด3จุด ติ๊กเข้าไปแล้วเครื่องมือเพิ่มเติม อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอังกฤษมันจะเขียนว่าไงเอาตามตำแหน่งว่าแล้วกันนะฮะ เครื่องมือ สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์หรือว่าใครจะกด Ctrl Shift บวก L ก็ได้นะเป็นคีย์ลัด ถ้าใครหาปุ่มนี้ไม่เจอนะหรือว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษ กดไปเลย ปึ้ง มันก็จะขึ้นแท็บตรงนี้ขึ้นมานี่ ตรงนี้มันก็เป็นภาษาที่ใช้เขียน เว็บนั่นแหละครับ ต่อไปเราทำง่ายๆครับ ทำง่ายๆครับแต่ตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยนมาเป็นจุดดำๆแล้วเห็นไหมฮะ กด F5 หรือว่า refresh สักหนึ่งทีครับ refresh ตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าผมอัดหน้าจออยู่ผมขอกดปุ่มนี้แล้วกัน refresh เห็นไหมครับปุ่มสวรรค์เราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขอเลื่อนตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราไม่ใช้นะ นี่ปุ่มสวรรค์เราครับ ปุ่มสวรรค์เราอยู่ตรงนี้ นะฮะ เราก็กดบวกตรงนี้ไปเลย ปึ้ง กดบวกไปแล้วเราก็ไปหารูปภาพของเราครับ รูปภาพ ถ้าโพสต์ Instagram เนี่ยผมแนะนำให้เป็น1:1 จะดีกว่า ครับ Instagram support ที่สุดแต่ของผมมันเป็น 16:9 ครับไม่เป็นไร ลองดูOpen นี่ผมอยากได้รูปนี้เห็นไหมครับ 16:9 ของผมมันใหญ่ นะฮะ ก็ย่อลงมาหน่อย ปึ้ง ผมอยากได้มุมกว้างๆแบบนี้ ก็กดถัดไปครับบนนี้ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะเหมือนในคอมพิวเตอร์เลย สำหรับขั้นตอนตรงนี้นะ ส่วนข้อความผมก็ไปแล้ว วาง ใส่เข้าไป ผมจะโพสต์เป็นอาวมายาตำแหน่งที่ตั้งได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอพิมพ์ดูก่อน ผมไม่เคยใส่สักทีตำแหน่งที่ตั้ง เจอหรือเปล่า โอเค ออกมายาพีพีใช่ แท็กผู้คน ไม่แท็กผมไม่แท็กนะ แล้วก็กดไปเลยแชร์ นี่ครับเพียงแค่นี้นะฮะก็สามารถโพสต์ Instagram ผ่าน PC หรือว่าผ่านคอมพิวเตอร์ได้แล้วเข้าไปดูของเรากันหน่อย นี่ครับมาแล้ว นะฮะ โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับการโพสต์ รูปภาพผ่าน Instagram โดยใช้คอมพิวเตอร์นะฮะ โอเคครับ คลิปหน้าผมจะไปรีวิวอะไร จะไปสาธิตอะไรนะอะไรจะพังวินาศกันต่อไป ติดตามกันได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย